เช้าวันใหม่บ้านโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง หลักกิโลเมตรที่ 47 ไปแจ้ห่ม 5 กิโล ไปวังเหนือ 58 กิโล เช้านี้เดินเอารับบิณฑบาตมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ก็มาทุกๆวัน เมื่อวานนี้ไม่ได้มาหนึ่งวัน วันนี้ก็ยังไม่เห็นน้องเจนแสนตรงไหนยังไม่มานะ <laughs> มาแล้ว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 โอ้วิ่งมาเลย โอ้วิ่งมาเลยว้ายใส่เสื้อใหม่แล้วลูกได้ใส่เสื้อใหม่ <laughs> เสื้อใหม่เหรอ เออคือว่าใส่ตัวเก่าใส่กลับบ้านใส่เสื้อใหม่เหรอโอ้ใส่เสื้อใหม่ ใส่เสื้อใหม่สวยจังเลยใส่เสื้อใหม่สวยจังเลย <laughs> วิ่งมารับหลวงปู่ดีใจเมื่อวานไม่เจอกัน วันนี้ได้มาเจอกัน ดีใจดีใจวิ่งไปแล้วนู่นนำหน้าไปแล้ว วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมาแล้ววิ่งดีใจดีใจดีใจไหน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  เจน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 วิ่งไปแล้ว อากาศก็หนาวเย็นหนาวเย็นเป็นเช่นนี้ ยังมี เห็นว่าหลังจากวันนี้ไปแล้วอุณหภูมิจะสูงขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นก็จะอุ่นขึ้น อุ่นขึ้นไปเรื่อยๆจะเริ่มอุ่นขึ้นไปเรื่อยๆดูฟังจากพยากรณ์อากาศนะ วันนี้น่าจะ เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้ว วันนี้วันสุดท้ายที่อากาศหนาวเย็น ก็ถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆให้กับทุกท่านได้รับชม กันไว้ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถึงตรงโน้นแล้ว ถ้ามีเสียงอึกกระทึกคึกโครมก็จะไม่ได้ถ่ายต่อเนื่อง อาจจะมีอยู่พอนี้ มองไกลๆนู้นเห็นมี พ่อค้าแม่ค้าเริ่มมาขายของกันบ้างแล้ว เจนใจวิ่งไปก่อนแล้วถึงนู้นแล้วนะ ก็ขออวยพรทุกคนทุกท่านที่ได้รับชม จงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเถิด สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง เจนเจนใส่เสื้อสวยมารอตรงนี้เอาบุญหลวงมาแล้วบุญหลวงก็มาแล้ว จะกินอาหารตรงไหน บุญหลวงมานี่บุญหลวงเป็นไงบ้างลูก อาการดีขึ้นแล้วเนาะ ดีขึ้นแล้วเนาะ เป็นไงไหม โอ้ หนาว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  ไม่เป็นไรเนาะดีขึ้นแล้วเนาะ แข็งแรงแล้วนะลูกนะ แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว บุญหลวงแจนแจนบุญหลวงมีเสื้อผ้าขายเยอะแยะเลยวันนี้ พอดีมีพ่อค้า เอาเสื้อผ้ามาขาย เสื้อผ้ามาขายเป็นตลาดเช้าวันนี้นะ มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย บุญหลวงกินอาหารลูกกินแล้วลูกกินแล้ว กินแล้วกินแล้วลูกกินแล้วแล้วแล้ว กินกินกินแจนแจนกินนี่ลูกแจนกินนี่ลูกเอากินอาหารลูก กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว <laughs> อ้าวเป็นไงลูกไม่กินนะกินแล้วกินเลยเออกินเลยกิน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  กินกุ๊บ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 นั่งลงกินนะนั่งลงเลยนั่งลงเลย ยืนกินไม่ไหวก็นั่งลงลูกนั่งลงไปนั่งเลย นั่งนอนเลย เออนั่งกินก็ได้ลูก กินอาหารนะ กินเยอะๆจะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วเนอะ อ่ะกินแล้วลูกกินแล้วแล้วแล้ว อ่ะกินแล้วกินแล้วกินแล้วนะลูกปู่ซื้อกับข้าวแล้วปู่ก็กลับแล้วลูกเนอะ ซื้อกับข้าวกินที่วัดฉันที่วัดทำ ตอนนี้มีแค่ใส่บาตรแล้วไม่ใส่บาตร
คนเดียวยังได้กันได้ไหมเฮ้ย ใจกูถึง
มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายกันวันนี้ มีมากกว่าทุกวัน ส่วนมากเป็นของใช้ ก็ของเครื่องใช้นะ อาหารการกินก็เป็นอาหารเป็นขนมนมเนยมีอยู่ ผักเป็นผักเป็นพืชผักผลไม้ เราก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้กันนะขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณ สุขัง พลัง